เอาดิเขาพร้อมมาตั้งนานแล้ว
เอวยืดจับมือเรายังเหลือป่ะ
ไม่เหลือแล้วคุณลุงไม่เหลือ
ไม่หมดแล้วเหรอ
เอาไปหมดเลยเกาหลี เหลือแต่เฟอร์รารี่
มาจ้าแม่แม่มากันต่อนะคะ
ลูกค้า Lisa-M จะบอกว่าช่วงนี้ Lisa-M ขายดีมากไม่รู้ทำไมแต่ขายดีอ่ะ
Lisa-M
ใช่
แบบเลิศๆราคาน่ารักน่ารักนะคะ
Lisa-M ขายดีมากรุ่นนี้นะคะลูกค้าเป็นรุ่นที่หนูว่าส่วนตัวคนไทยชอบ
ใช่เพราะว่าเท่มากสไตล์แบบ fierce fierce สับ
หนูซื้อใส่ เยอะมาก
ๆเดี๋ยว
แต่อันนั้นไม่เปิดอ่ะ
อีกนานไหมเนี่ย
อันนั้นไม่เปิดอ่ะ
แล้วทำไมไม่หันไปฝั่งโน้นหันตูดให้ลูกค้าทำเพื่อ
เดี๋ยวมันปิวพี่
อยากโชว์ตูดใหญ่
อ๋อเดี๋ยวมันปิวเหรอปิวลมเหรอ
ไม้ปิวอ่ะน้อง
อ่ะประกอบร่างจ้ะ
ประกอบร่างน้องแอปเปิลค่ะ
เอ
Lisa-M ค่ะ
ดูสีก่อนแม่
แม่ดูความจึ้งความปังเนาะ
มันคู่กับเสื้อผ้าคือง่ายเด้อจะบอกว่าหนูมีอย่างเงี้ยหลายตัว นะคะ
ดูได้เลยว่า
น้องเป็นขากระบอกใหญ่แบบนี้
พี่เปิ้ลใส่กางเกงยีนมาไลฟ์สับบ่อยมาก
บ่อยมาก นี่เลยคือใส่ของจีนมาตลอดเลยที่หนูไลฟ์อยู่ทุกวันนี้และสีพวกนี้คือเข้ากับเสื้อผ้าง่ายนะคะ
อันนี้ด้วยเปล่า อันนี้ยังไม่เปิดเลยนะ อันนี้ยังไม่เปิดเลย
ส่วนตัวหนูชอบสีแบบนี้มากกว่าสีเข้มอันนี้ออกตัวเลยแต่ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะ
ต่างกันยังไงครับ
ไอ้
ต่างกันยังไงกับลิซ่าปกติใช่ไหมแม่
ไม่เลยใส่มาข้าว่าจะเปิด
อันนั้นลิซ่าปกติสีจะเข้มกว่า
แต่ลืม
นะ Lisa-M อ่ะส่วนใหญ่จะเน้นเป็นสีแบบเนี้ย สีแบบเนี้ยสีเอาอีกแล้ว
ขาม้า
สีอ่อนแบบนี้
ยิงขามายังไม่เปิดเลยนะพี่
เดี๋ยวขาม้าจะเปิดขาม้ารุ่นนี้แม่ที่หนูใส่อ่ะ
อุ้ยวันนี้ตอนแรก
อยากดูไหม เดี๋ยวหนูใส่ขาม้ามาเปิดกับแม่
ไม่
เราต้องเรียง
เนี่ยเดี๋ยว
ได้มีกางเกงขาม้าเป็นกางเกงยืดธรรมดา แต่ขาม้าหนูใส่ไม่ได้เพราะว่าขาหนูใหญ่
เนี่ยถ้า Lisa-M ธรรมดาค่ะสีเขาไอ้ลิซ่าธรรมดาจะสีประมาณนี้แต่ Lisa-M อ่ะมันจะเน้นสีอ่อน แม่นึกออกไหม จะเน้นสีอ่อนแต่ถามว่ามีสีเข้มมีบ้างก็แบบอย่างนี้แหละเขาถึงบอกว่าผสมไงมันเป็น mix ก็คือ
แป๊บนึงนะ ใช้ได้ค่ะ ใช่
สีเข้มสีอ่อนแต่ว่าหนูอ่ะใส่แบบนี้เยอะบ่อยส่วนตัวหนูซื้อ
ใช่เพราะว่ามันเป็นสีที่ใส่เสื้อผ้าง่ายค่ะลูกค้า
ใช่ Uniqlo ก็เน้นสีนี้
Uniqlo
มากกว่าสีเข้ม
ใส่ Uniqlo แล้วเป็นยูนิคอร์นนะคะลูกค้า
อันนี้คือหนูเรียงให้แม่
ใช่หนูจะได้ดูกันง่ายๆ
ทำไมเขาไม่เรียงมาแบบจับมือล่ะ
เพราะว่าเขาเมื่อยค่ะลูกค้า
เขากินข้าวเสร็จแล้วเขาก็พัก
เนี่ยเมื่อกี้ของพี่ดังแล้วของผมไม่ดังแล้ว
อะไรอ่ะแจ้งเตือนใครเออ
แต่โทรศัพท์เขาไม่ดีพี่ก็ไปไหนได้ไง
พูดเรื่องโทรศัพท์บ่อยมากเลยนะ ยวก่อนฉันไม่ไหวละ เอ้าพี่หยิบของพี่จูทำไมวะเครื่องพี่ไปไหน
เอ้ยไว้รุ่นช่วยแคว้นด้วยเดี๋ยวโอ้โหคนเดียวนะเนี่ย
แป๊บนึงสิ
พี่เอาโทรศัพท์ตัวเองไหมเนี่ย
อยู่ในห้องน้ำป่ะ อ่ะ
พูดเรื่องห้องน้ำอีกแล้ว ห่างเลย
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวก่อนเนี่ยลูกค้ามันมีสีเข้มบ้าง มันถึงเรียกว่ามิกนะคะเข้มอ่อนแต่ว่าจะเน้นสีอ่อนมากกว่า
อ่ะ แม่ เทปอ่าน
เน้นอ่อนมากกว่าแม่นึกออกไหม
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สั่งเลยโอเคจะสั่งข้าวใช่ไหม
สวัสดีคุณลูกค้านะคะ
ข้าวนะ
ลูกค้าค่ะราคาน่ารักมาก
อยากจะถามน้องยัง
ราคาน่ารักมากแม่
นี่สวยมาก
คอมเมนต์ขึ้นไหม
ใช่สวยมาก
Lisa-M นะคะราคาแบบน่ารักเพียง 2,800 บาทลูกรีวิวเหลือแค่ 26ค่ะแม่ใครอยากได้นะคะรีบ
ดูรีวิวเหลือ
F กันได้เลยเพราะว่าป้ายนี้เนาะลิซ่าเอ็มเนี่ยเป็นงานที่ขายดีกันมากๆค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ไปเอาอันนี้มาใช่ไหม ไม่บอกวะ
แม่ดูสีนี้สิเหมือนชมพู่ใส่อ่ะล่าสุดอ่ะ
ไปไหนเนี่ย
อะไรกันวะ
มันเดินมาแล้วมันเดินไป
มีอะไรกัน
อันนี้ก็ตามมาไปไหน
เนี่ยลูกค้าเห็นไหมมันเป็นมิกคือมีเข้มและมี
คือสวยนะเนี่ย
ใช่
อ่อนเห็นไหมคะ
เล็กใหญ่ผสมกันไปแม่ไม่ต้องกลัวว่าแบบเป็นงานจีนแล้วจะมีแต่เล็กไม่นะคะลูกค้าดูได้เลยเล็กใหญ่มีผสมกันไปเลยนะคะ
ดูสิ แต่ว่าจะเน้นสีอ่อนมากกว่าแต่หนูว่ามัน่ใส่กับเสื้อผ้าง่าย
ใช
บ้านเราอ่ะฮิตสีอ่อน
เก๋เดกา แบบวัยรุ่น
ถ้าลูกค้าไปรีดนะเดี๋ยวจะเห็นขามากกว่านี้
กินข้าวนะกินก่อนบ้างกินก่อน
ใช่
แล้วมึงอ่ะ
สวยเห็นไหมเนี่ยมันต้องใส่สีแบบนี้แหละ
อ่ะดู เนี่ย ขาแบบอันนี้นิดนึงเปิดปลายขานิดนึงน่ารักน่ารักลูกค้าลูกเล่นเนาะงานจีนก็
มันจะมีแต่งมีอะไรแล้วแต่เนาะ
เออ
ไม่น่าเบื่อ
จะแบบ น่ารัก
ไป
เห็นไหม
กินข้าวก่อน
แน่ไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหม
ไปเข้ามา
นี
ทำอะไรกันอ่ะ
่
ให้มันไปกินข้าวก่อน
แหมพูดเรื่อง
ปล่อย
อันนี้
ห้องน้ำทีนี้กระจุยกระจายกันไปหมดเลยนะเดี๋ยวก่อน
เด็กพักกลางวันเหรอ ปล่อยเด็กพักกลางวันเหรอ
นี้บ่ายโมง
เดี๋ยวก่อน
5 นาทีนะ
แม่ทรงกริ้วแต่เช้าเนี่ยแม่หนูคือหนูใส่พอดีนะ
บ่ายโมง 5 นาทีนะ
คือหนูใส่กางเกงแบบนี้มาไลฟ์สดให้พวกพี่ๆดูบ่อยมากใส่ดูเลย
เพราะว่ามันใส่กับเสื้ออะไรก็เข้าลูกค้า
ใส่ให้ดูเลยดีกว่า อ่ะ
เฮ้ยเก๋เด้อ
พูดพร่ำทำเพลง
ทำถึงทำเจิ้งแม่มาเดี๋ยวเปิ้ลเข้าหนูออกไปเปลี่ยนให้
ไม่มีเสียงเลยค่ะ
อ้าว
อ้าว
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
ที่เราพูดไป
หนูใส่แล้วอ่ะแม่ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
อะไรคือหนูเปิดไลน์นะแต่ว่าหนูไม่ได้เปิดเสียง
โลโล ไอโสดูสิทำไมไม่ได้ยินอ่ะพี่เปิดไมค์อยู่นะ
ได้อยู่ จะเป็นเสียง
อ๋อไม่หนูปิด
ไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอ ไม่หนูปิดทำไมพี่เปิดลูก
อ้าวนึกว่างอ
ไอโสดูสิทำไมไม่ได้ยินอ่ะพี่เปิดไมค์อยู่นะ
มาแล้วเรามันมาแล้วนี่ไง
อ่ะดูดิยังไม่ได้ใส่ซิปเลยเสียงจริงเหรอ
ลูกค้าจ๋าได้ยินไหมคะ
ไม่หนูปิดทำไมพี่เปิดลูก
นี่ไงได้ยินแล้ว พี่บอลไม่รู้สิบ
มาแล้วเรามาแล้วออกจากห้องน้ำ
เฮ้ยสวยมาก
ลูกค้าจ๋าได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้ว
ได้ยินราคาได้ยินราคา
ได้ยินแล้วค่ะแม่เอารถเนี่ยหนูใส่ให้ดู
ขอโทษด้วยนะคะลูกค้า
เนี่ยพี่ต้องใส่ตัวนี้
ทรงนี้เลยฮัลโหลฮัลโหล ใจได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วค่ะแม่
ราคาน่ารักแม่ ขอแจ้งราคาใหม่นะคะเนี่ยราคา 2,800
ตัวเนี้ยหลีเสียงหน่อยนะ
เสียงพี่ตูเบาไปเหรอเอ้ยไม่ใช่
เสียง
ไม่
ดังไป
มันสะท้อน
หนูเปิดเสียง
โอ้ยหนูทำได้อีกแล้ว
โอ้ยใหญ่ไปอ่ะ
ใครทำได้แบบ
เนี่ยลูกค้าไซส์ใหญ่ก็มีนะ
จะบอกว่าตัวเองผอมลง
ได้ยินแล้วค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แม่
เต้นให้ดูหนึ่งกุก เออ
นี่ไซส์ใหญ่ก็มีค่ะ
สวยนี่หนูแบบใส่ที่เลย
เฮ้ยแม่แต่เดี๋ยวนี้ บางเขาชอบใส่กางเกงตัวใหญ่ๆแล้วมันจะมี
เพราะว่า
มันเป็นความเท่แล้วมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพื่อให้จะเข็มกลัด
เอาเข็มกลัดแล้วก็ที่เขา
แล้วโชว์เข็มกลัด
ที่มันมีอันที่มันเป็นล็อกๆอย่างเงี้ย
ลุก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 อย่างเงี้ย
เฮ้ยเท่มากนะแล้วมันก็จะได้เป็นกางเกงทรงใหม่ที่แบบจีบๆลูกค้ามันเลิศเด๋
มันจะได้เป็นขาใหญ่เอ้ย เออ
เดี๋ยวนี้คือมันมี อุปกรณ์มาช่วยที่แบบเลิศๆนะ
แม่เตือนให้หนูถอดด้วยนะหนึ่งตัว
โอ้500อะไร แม่หนิงรับ
เท่
500 ได้
รีวิว
ๆ
เลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
แม่
ขอบคุณครับเฮงๆ
ะ
อันนี้ไปขายเด้อไม่ต้องดึงป้ายออกนะ500หยวนนี่แม่คูณ5ไป
รวยๆจ้า
2,000 กว่าบาทนะคะที่ขายในจีนนะตัวเนี้ย500หยวนคูณ5ไปนะ
พี่เปิ้ลหลบเร็วหนูดีใจขายลูกรีวิวได้
อ่ะเต้นหนึ่งกุกแม่
พี่ต้อมอย่าถ่ายตอนนี้
เต้นหนึ่งกุก อันนี้500หยวนแม่อันนี้ป้ายห้อยนะคะ
เยิดเยิด
เธอไม่ต้องใช้ตอนนี้ในนี้ก็มีอยู่
สวยๆฉันโยนไกลไปหน่อย
ไม่เป็นไรหนูไม่เขิน
เต้นทั้งวัน
แต่ว่าไม่งั้นอ่ะมันมีหลักฐานในแชทด้วยไง
อ๋อ
อ่ะ
คนบาเต้นฮะเอาเลยลูกนี้
หนูก็เต้นทั้งวัน ใช่ไหมทรงสวยจะตาย
ใช่ป่ะพี่คนบาเต้นเอาเลยลูกนี้
เอ้า ดูดิลูกค้าเนี่ยใส่อย่างเงี้ยสวย
แล้วเอวสูงหมดเลยนะ
ใช่สวยงามมาก
พอใส่แล้วก็จะเป็นทรงที่หนูใส่โดยส่วนใหญ่นี่คือลิซ่านะแต่ไม่ถึงขนาดแบบกระบอกที่แบบใหญ่มากหนูว่ามันกระบอกที่กำลังสวยที่ใส่แล้วฮิตกันพวกนี้คือแบบ
ลูกค้า
ทรงสะโพกสวยเดี๋ยวแก้ให้เลย
เก๋ๆเด้
เดี๋ยวว่าหลังดูไอ้นี่กันดีกว่านะไอ้ขาม้า
มึงกินละ มึงกินละฮะ
ขาม้าก็ขายดี
สวยๆค่ะลูกค้า
มันเดินไปกินเปล่า งงอยู่
ไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ยกูวุ่นวายกับลูกน้องกินข้าวเป็นอะไร
ไม่
เดี๋ยว
เงินใครบอกกูมาตอนเช้าไงกูก็
ก่อน
จำไม่ได้
นี่แขวนเกือบทุกตัวเลยที่หนู
ใช่
มานี่ตัวนี้ก็สวยแม่ชอบ
สวยจริงเลิศจริงแม่ เฮ้ยตัวนี้เออ
อันนี้หนูซื้อ หนูมีตัวหนึ่ง
พี่เปิ้ลใส่ได้ไหม
แม่ใส่ได้
พี่ใส่ไม่ได้
แต่หนูจะพยายามทำในลูก
อันนี้ก็ตรงนี้ตรง
เนี่ยสวยๆลูกค้า
นี่อันนี้สวย
mix ของเราในที่นี้คือ mix สีเข้มสีอ่อน
เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ใส่
นะคะ
สวยอันนี้สวยตัวนี้ออกได้
พี่เปิ้ลรีวิวลูกค้าหน่อย
ทาตอด้วย
รีวิวแล้ว
ใส่ไม่ได้
เป็นใส่ผ้ามาไม่ได้มี
เทียบเอาก็รู้ละ
แล้วแค่ใส่กางเกงข้างใน
ใส่ดิ
มา อ่ะ เลิศเลิศปังปังสวยๆ
สวยนะ
แบบน่ารักน่ารัก เราลองกันให้ดูแบบฉ่ำๆเห็นปะ
มันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยว่ะ มันคือตัวเมื่อกี้ป่ะแม่คล้ายๆกันคือทรงคล้ายๆกันหมดเลยแล้วสีประมาณนี้คือเข้ากับเสื้อผ้าที่แบบว่า
ใช่ ใส่สีอ่อนเข้ากับเสื้อสีอะไรกันเห็นปะเสื้อสีเทาเสื้อสีดำได้หมดเลยแม่
ได้หมดเลยใช่ ได้หมดเลย
สีเหมือนที่ใส่ตัวนี้เลย
ใช่ไหม
ใช่
กำลังงงว่าพี่ใส่ตัวนี้ไปแล้วหรือเปล่าวะ
รุ่นนี้มีไซส์ใหญ่หน่อยไหมคะ
แม่เมื่อกี้คือใหญ่
กลิ่นอะไรอ่ะ
ใหญ่หลายตัวอยู่นะ
อันนี้เป็นเอวสูงไม่ใช่หรอ
หิวเหรอ
มันเหมือนไม่อะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
หนูได้กินหรือเปล่าคนเดียวเหรอ
คนเดียวจ้ะ
เนี่ย เอวสูงมันก็ใหญ่อยู่
ไม่นะ
ไม่มี
อะไร
ไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีพี่มันทักค่ะคือเดี๋ยวนี้ที่เขากินข้าวเยอะขึ้นเหมือนญี่ปุ่นเลยนะคะ
ใช่ลูกค้าไซส์ใหญ่อยู่นะคะ
เขากินข้าวเยอะขึ้นลูกค้าเขาก็เลยมี
หนูก็ใส่
พี่อ้อบอก
ลูกค้าหนูใส่ L แล้วนะ
เวลารีวิวของสวยๆไม่แจ้งเตือนเลย
แม่เข้ากลุ่มยัง
พี่อ้อเข้ากลุ่มแล้วไงอยู่ในกลุ่มแล้วไง
เข้ากลุ่มไม่ใช่ยัง พี่อ้อก็อยู่ในกลุ่มใช่ไหม โอ้ทำไมอ่ะแม่
หมายถึงว่าที่เพจไม่แจ้งมั้ง
ที่เพจไม่แจ้งใช่ไม่รู้ทำไม
ไปบ้านเคี้ยวได้เลย
หนูถึงให้เข้ากลุ่มไง
บ้านเคี้ยวแจงปะ
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ ทำไงล่ะใส่ให้ดูดีกว่า
สวยมากเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเร็วเลยนะ
แต่ว่าฉันมีกางเกงข้างในนะฉันมีกางเกงข้างในลูกค้า
แม่เปลี่ยนเร็วเลยนะแม่ สวยมากลูกค้าตัวนี้หนูว่าจริงๆคือแพงเลยนะ
มันมีแต่ง
คุ้มมาก ไม่ออกอันนี้คือโชว์ขาเลยเหรอ
มันเป็นแต่ง ใช่โชว์เนื้อขาแต่ว่ามีกางเกงข้างในไง
อ่ะเลิศปะ เป็นแบบดาวด้วย
โอ้ โดเรมอน
อุ้ยสวยมาก
เขาเรียกอะไรวะ rockstar ลูกค้า
สวยมาก rockstar มาก
ต้องทำมืออย่างนี้นะ เท่มาก
rockstar มากแม
มันจะต้องโชว์เนื้อแต่ว่าไม่เห็นเนื้ออุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
่
นี่เพลงอยู่ฝั่งนี้ที่ฝั่ง
นี่ของพี่โอพี่โอชอบแน่นอน
น่ารักมาก
ไอโอต้องชอบ
ตัวมัมใส่แล้วเป็นตัวมัม
น่ารักน่ารักเอ้าทำไมวันนี้แอปเปิลสวยๆทั้งนั้นเลยวะเรา
อ่ะดูดิอุ้ยอันนี้ก็เท่เด้ แม่
แม่ดูดิแอปเปิลสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป่าหน้าเท่เด้
เราเตาหมดแล้วเดี๋ยววันสองนี้
ลูกนี้คือคุ้มแล้วกางเกงตัวนี้คือคุ้มแล้ว
ลิซ่า M น่ะขายดี
ผมว่าน่าจะหลายบาท
หนูโคตรเชียร์เลยหนูเชียร์กว่าลิซ่าปกติเพราะราคาน่ารักกว่าด้วยอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง
ใช่ ราคาน่ารัก
สีแบบนี้แหละแม่ที่มันขายได้ง่าย
นี่ไงที่หนูบอกเนี่ยอย่างเงี้ย
เกี่ยวเกี่ยวใช่ไหม
ใช่ลูกค้าเดี๋ยวนี้แบบพอทรงมันใหญ่ใช่ปะเขาจะเกี่ยวอย่างเงี้ยแล้วใส่อย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบ มันมีขายแยกด้วยนะมันถูกมากเลยเนาะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าแบบได้ใหญ่ไปแล้วแบบจะแบบไปนี่ไปซื้ออันนี้มาขายต่อเลยอะไรแบบคู่กันเลยขายไปด้วยกันเลย
เข็มกัดเหรอ ขายคู่ไปเลย ซื้อมาละ10ขาย 80ค่ะแม่
ใช่ลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะหนูบอกเลย เนี่ย
พี่อ้อบอกกว่าจะเด้งเตือนเกือบหมดละ
ไปแล้ว
ทำไมอ่ะเหมือนกันขนาดของหนูเองนะพี่เพจหนูเองหนูยังไม่แจ้งเตือนของตัวเอง
ใช่ค่ะตอนนี้ของแอดมินของแต่ละคนยังต้องแบบรูดหน้ารูดหน้ารูดแล้วรูดอีกเล้ย
ใช่มันต องดึงฟีดลงอ่ะไม่เข้าใจ
เหมือนติดกันอ่ะแม่
มันเขาปิดกั้นเราเพื่ออะไร
เนี่ยเก๋อ่ะ
สวยมาก
แจ้งเตือนทำไมเราไม่ได้สมัครทำไมคงขึ้นได้
รอดนะ
สวยมากแล้วเอวสูงปื๊ดแม่ดูเหรอ
เออพี่ไม่ได้สมัครอะไร
ไม่อาจจะพี่อาจจะดูเพจบ่อยจนของหนูก็เป็นไอ้นี่เหมือนกันนะติดตามแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ขึ้นน่ะ
แล้วแต่บางคน เนี่ยสีเข้มก็มีเห็นปะ
เวลาโพสต์งานน่ะขึ้นแต่ไลฟ์อะไม่ขึ้น
อ๋อทำงานก่อนทำงานก่อน ไปคิดคนเดียวนะ
เนี่ยพี่
อ่ะดูดิ
นี่คือพ่อ
โหนี่สวยนะพี่
ของคำว่าป้ายนี้ของเรา
คือความจึ้ง
อันนี้ปักหมุด
โอ้ย <laughs>
กระสอบหนึ่งประมาณกี่ตัวคะ
มาแล้วนะ
ไม่ถึงร้อยอ่ะพี่
หรอขอดูดิ
ลิซ่า M ประมาณ
สวย
113
100ประมาณ 100บวกลบ
รอบ ที่แล้ว113ตัวรอบนี้ไม่รู้เดี๋ยวหนูนับในไลฟ์แล้วเดี๋ยวแจ้งหน้าเพจให้นะคะรอบที่แล้ว113ตัวกระสอบ40กิโลค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ลูกค้ากางเกงยีนเนี่ยบางทีจะมีเล็กใหญ่ผสมกันไปเนาะบางทีอะค่ะอย่างกระสอบที่แล้วเราอาจจะมีนาตัวเล็กเยอะก็เลยได้จำนวนที่เยอะแต่ถ้าสมมติว่าในกระสอบไหนมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นอาจจะได้จำนวน
แล้วก็หนักนะจ๊ะ
น้อยลง
น้อยลงแต่ว่าจะมีไซส์ที่ค้ากันไปมากขึ้นนะคะก็คือน้ำหนักได้40กิโลแต่ว่าจำนวนตัวเดี๋ยวเรานับกันให้ทุกๆกระสอบใช่ค่ะ
เดี๋ยวหนูนับ เดี๋ยวหนูนับอีกทีอีกเล็กใหญ่มีหมดนะแม่นะเห็นไหม อันนี้หนูใส่ได้2คนเด้อ
โอ้ลดนะ
เห็นไหม
แต่หนูใส่คนเดียวนะ
ไม่หรอก
<laughs>
อะไรเนี่ย
แม่
คุณรหัสจะรีวิวลิซ่าเอ็มก็เปิดไม่ได้
แม่เห็นปะคือแบบรวมๆกันไปเลยมีหลายสีมากแต่คือ
นี่แม่มีม้ามาหนึ่งนะ เห็นไหม ม้าแบบทรงแบบที่หนูใส่อ้าวเดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน
อ่ะดูดิ
จะบอกว่าลูกค้าขาม้าก็สวยมากนะของหนูอะ
อันนี้ก็เป็นแบบผ้ายืดน่ารักมากลูกค้าราคาน่ารักด้วยนะคะสำหรับลูกรีวิวไปแล้วแม่เปิดกันเองได้เลยในราคา 2,800 บาทค่ะตัวนี้เป็นป้าย
โอ้โหนี่สิกระดุมยังไม่เสียเลยเนี่ย
Apple นะคะอุ้ยน่ารักจังลูกค้า
สวยสวยสวย
นี่ข้างล่างสวยด้วย
เป็นป้าย Apple นะคะเผื่อใครเพิ่งเข้ามาเนาะสำหรับน้อง Apple ก็มีความแฟชั่นอยู่แล้วนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงคือแบบทำถึงอยู่แล้ว
อะ
เข้ากลุ่มกันเยอะๆลดปะมีแบบอะไร
CD CD จ้า
มีลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นแบบกระดุมข้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมด
คือหนูเองอะใส่กางเกงยีนจีนมารีวิวทุกวันเลยพี่
เนี่ยสวยนะ
ทุกวันเนี้ยคือกางเกงยีนที่ใส่ของจีนทุกวันเลย
นี่ไงเห็นไหมลูกค้าเนี่ย งานแบบเล่นอะไรทั้งหมด
แต่งหมดอะ
เอาไป
อ่ะ
ใส่ใหญ่นี่ XL
ที่ดี
แม่ XL สะบัดขาก่อนนี่จะได้เห็นขา
ที่ดีก็แบนด้วยเหรอ
ซีรีส์ดิออ คริสเตียนดิออ
พอรีดปือปะทรงจะสวยเลย
แม่ดู ขาบุ้มอย่างนี้ก็มีจ้า เฮ้ยสวยว่ะ เก็บไว้ถ่ายรูปทันไหมเนี่ย
หัน
ลูกค้าค่ะขออนุญาตส่งพรุ่งนี้
ส่งพรุ่งนี้ก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดให้ใหม่แม่ จริงๆหนูจะเก็บไว้ถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวเราเปิดอ่ะเราก็เช็คของกันไปเนาะว่าแบบสวยทุกลูกไหมแม่
เดี๋ยวเปิดใหม่ ฉันเปิดก่อน
เนี่ยสวยนะ
สวยมากทำไงดี
สวยมากเลยนะ
จะบอกว่าตู้นี้ดีมาก
ดูดิ
อ่ะ
หลายงานแล้วหนูเปิดเนี่ย
เนื้อผ้าไม่
ใช่
เปิดอะไรอีกวะเดทยาวแม่อยากดูไหม
สวยจัง
ค่ะเดทยาวไปไหนละแม่อยากดูเดทยาวไหม
เด็ดจังไหมอ่ะ แต่เด็ดจัง
เดทสั้นไปแล้วค่ะ เอาให้พี่จูตู้นี้เปิดเดทสั้นไปยังลูก
ยัง
ยัง
เดี๋ยวเปิด
อุ้ยเดซันเปิดอุ้ยอันนั้นน่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากหมดไปแล้วค่ะ
ก็น่ารัก มาก
เดี๋ยวจะเล็บยาวอยู่
ไปแล้วจ้า
งานน่ารักมากลูกค้า น่ารักของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ของหนูคือแบบแบ๊วๆอ่ะ ถ้าแบ๊วๆอ่ะ
ไปกันหมดแล้วจ้า
แหละหนูว่ามันน่ารักใช่ปะ ไปหมดแล้ว
สวยมาก
MND เมื่อวานก็เพิ่งออกไปอีก
จริงนะ ลิซ่า M สวยมากเลยนะ
ไปหมดแล้วจ้ะแม่ราคาน่ารักมากนะคะสำหรับ
หนูว่าดี
Lisa-M ป้าย Apple นะคะในราคา 2,800 บาทนะเดี๋ยวเราให้ดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะ
เดี๋ยวยันไปนั่งรอก่อน
ไซส์มันดีมากตรงเลยสวยไม่ดูนะแล้วสีอ่ะไหมพี่มันจะมีสีเข้มแค่หน่อยเดี๋ยวน้องรันจะออกสีเฟดเนาะ
โอ้ยตัวนี้สวยมากอยากเพิ่ง
ดู ออก
ฉันยังไม่ทัน
ลูกค้าเข้ม
สีอ่อน
อะไร
อ่อนคลาไซส์นะคะลูกค้าเป็นแบบคลาไซส์
แต่อ่อนคืออ่อนคืออ่อนสวยอ่ะ
หนูไปฝั่งนี้บ้าง เข้มๆก็มี
เนี่ยฝั่งเห็นไหมพี่จะเห็นเลยว่าสีเข้มน้อยกว่าสีอ่อนนี่คือ mix ของเขานะคะ
ใช่ นี่นะคะ
สวยๆเลย
สวยเลยดูดิฝั่งสีเข้มก็สวยเลย คือถ้าลูกค้าชอบเข้มๆไปลิซ่าแต่ลิซ่าเราหมดแล้วลิซ่าปกติเรา
หมด
นี่ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้ะ
เรามีลิซ่า M ที่ผสมแบบนี้เนาะเป็น mix สีเข้มสีอ่อนนะสวย
นี่สีนี่สวยมาก
ราคาน่ารักมาก
มาก ลูกค้าสีแบบนี้คือดีพี่เชื่อหนูขายง่าย
ใส่ได้ทุก
คือหนูชอบหนูใส่บ่อยลูกค้าใครรับอีกแจ้งได้เลยสำหรับลิซ่า M ขอบคุณค่ะ